โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการ สาธิตเครื่องพ่นหมอกควันกำจัดยุงและแมลง SUPERFOG นะฮะ เทคโนโลยีจากเยอรมันกันนะฮะ โอเค โดยผู้เชี่ยวชาญของเรา
ขั้นแรกนะครับ ใส่ถ่านนะครับถ่านก้อนใหญ่สองก้อนนะครับผม ก้อนใหญ่สองก้อนนะครับ ปิดฝาครับ ลองปั๊มลมเบาๆดูนะครับ ว่ามีเสียง หัวเทียนทำงานไหม นะฮะ ได้ยินนะครับ
โอเค หัวเทียนทำงานปกตินะครับ
หัวเทียนทำงาน
ตรงนี้
ครับผม ขั้นตอนที่สองครับ เติมน้ำมันเบนซินนะครับ
น้ำมันเบนซินนะครับ ตัวนี้จะเป็น เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบห้า ก็ได้นะครับ ลงไปในตัวแท้งน้ำยา หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับ ของเครื่อง SUPERFOG
จากนั้นครับผมเติมน้ำยาครับ ดีเซลผสมน้ำยาฆ่ายุงนะครับ ดีเซลผสมน้ำยาฆ่ายุง
น้ำยา ปริมาณการใส่ตัวน้ำยาเคมีขึ้นอยู่กับชนิดของตัว น้ำยาเคมีนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วจะอยู่ที่หนึ่งต่อร้อย นั่นก็คือ มีน้ำทั้งหมดหนึ่งร้อยส่วน เป็นน้ำมันเก้าสิบเก้าส่วน เป็นน้ำยาเคมีหนึ่งส่วนนั่นเองครับ
ฝาครับผม วิธีการสตาร์ทเครื่องนะครับ เอ่อขั้นแรกครับบิด ทวนเข็มนาฬิกาครับเปิดน้ำยานะครับเปิดเปิดวาล์วน้ำมันนะครับ เปิดเสร็จ ปั๊มเบาๆห้าถึงสิบครั้งนะครับ อ่าไม่ วิธีการปล่อยน้ำยานะครับ ปิดนะครับทวน หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับปิด ปิดเสร็จแล้วจากนั้นเปิดฝาครับ เปิดฝาถังทิ้งไว้สักห้านาทีนะครับ อ่าแค่นี้ จบ
โอเคนั่นก็คือวิธีการใช้งานเครื่องพ่นหมอกควันกำจัดยุงและแมลง ยี่ห้อ SUPERFOG ของบริษัท ENRICH FOGGER นั่นเองครับ ขอบคุณครับ